คนข้างบ้านตกตะลึงใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนดวงมหาสเสน่ห์เมตตามมหานิยมบังเกิดหมอช้างได้ทำรายทายทักเอาไว้ว่าคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนโชคลาบารามีของพวกท่านถือว่าโดดเด่นสุดๆในรอบหลายปี ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านทรัพย์สินต่างๆก็จะบรรลุตามสิ่งที่ท่านปรารถนาเอาไว้ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนดวงสตาบาระมีถือว่าโดดเด่นในรอบหลายปีฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ในสิ่งที่พวกท่านอยากได้ในสิ่งที่พวกท่านต้องการเพราะบารมีถือว่าโดดเด่นสุดๆฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็โฟกัสจดจอต่อหน,น้าที่เป้าหมายของพวกท่านให้แน่วแนว่ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีแก่ตัวของพวกท่านแล้วตัวของพวกท่านนั้นก็จะได้สมความมุ่งมา่ปารถนาทุกสิ่งทุกประการตามสิ่งที่พวกท่านอยากได้ตามสิ่งที่พวกท่านต้องการอย่างแน่นอนเพราะดวงสตารบารมีมหาสเสน มหานิยมไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินเกียรติยศทรัพย์สินรถป้ายแดงตัวของพวกท่านนั้นมีโอกาสสุดๆเลยในปีพศ2567นี้ที่จะมีโชคลาภบ,บารมีฉะนั้นแล้วจงตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแนว่ในสิ่งที่พท่านอยากได้ ในสิ่งที่พวกท่านต้องการเพราะมาระมีทรัพย์สินเงินทองจะหลังไหลเข้ามาในปีพศ2567ถ้าพลาดแล้วก็ถือว่าพลาดโอกาสนั้นไปเลยให้ตัวของพวกท่านอ้อมระนึกถึงสิ่งที่พวกท่านอยากได้สิ่งที่พวกท่านต้องการแล้วตัวของพวกท่านนั้นก็จะได้สมความมุ่งม,มา่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการอย่างแน่นอนแล้วตัวของพวกท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีของพวกท่านให้อยู่โยงคงกระพันให้มีความสชคดีมีบารมีเงินแสนเงินล้านถ้าพร้อมแล้วเสิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคลาบ,บารมีในครั้งนี้แล้วตัวของพวกท่านก็อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ดวงสตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผลนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเปิดการทำนายลายสำนักของอาจารย์ซื่อดังไม่ว่าจะเป็นมอปลายหมอซังหมอรักอาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆือีกมากมายได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงสตาบารมีโดดเด่นไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยขววมโชคดีบารมีเงินแสนเงินล้านจะลังไลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางด้านการงานนั้นตัวของพวกท่านถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เหลือ่อยยศถาบรรดาศักดิ์ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงทรงแน่นอนถ้าตัวของพวกท่านทําอยู่เอกโนนั้นจะมีโครงการใหญ่น้อยหลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื่อเลยว่าตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้แน่นอนเมื่อการงานมาบารมีได้เปิดแล้วการเงินก็จะลังไลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อสายตาเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านในปี67นี้จะมีการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งสิทธิ์อธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไฟฟันเอาไว้จะกลายเป็นจริงในปี67นี้ด้านสุขภาพร่างกายในปี67อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยสันนันแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะการงานดีการเงินดีแต่สุขภาพไม่ดีนั้นนั่นคือความจิบหายที่สุดในสีววิสัะนั้นแล้วตัวของพวกท่าน มีการงานดีการเงินดีแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลังไลเข้ามาในชีวิตของพวกท่านด้านความรักคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตาคนอบอ้อมอารีช่วยเหลือ อุ้มสูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในสีวเวฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รักที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียดเสึ่งกันและกันแล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความจเจริญอย่างแน่นอนด้านความมั่งคั่งร่ำรวยตัวของพวกท่านในปี67นี้จะมีโอกาส ที่ร่ำรวยและมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนเพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้วสุขภาพร่างกายดีแล้วความรักดีแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะลังไลเข้ามาเส้นเดียวกันไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขายผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนะนั้นแล้วในปีหกเนี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแห่งความโชคดีที่สุดะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในขึ้นแห่งบุญขอบุญญาบารมีความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวยหลังไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจวังอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านการเงินการงานด้านสุขภาพและความรักความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีปารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลให้ตัวของพวกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอนด้านการเสียงโชคเสียงสตาเสียงวาสนาเสียงบารมีนั้นถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของพวกท่านหยิบจับออรตเตอรี่สักสองใบาสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอานเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่นเงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนสะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆบาระมีได้บังเกิดแล้วไม่เสือ่อก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาดเพราะนี่คือการเปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์ซึ่งมีความเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอสร้างหมอรักอาจารย์ไพศาลแสนไซหมอปายและอาจารย์หล,ลายๆสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ลาหูเปลี่ยนแปลงข้างยิ่งใหญ่โศกลาบ,บารมีปีมังกรทองขวามั่งข้างล่ำรวยนั้นจะหลังไหลเข้ามาจนตัวของพวกท่านที่มีความเสือ่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมีไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี67นี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญ100%ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรัก สนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีควาโโชคดีของสีวิตแบบนี้ต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากซองสิบซองราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยบารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง